อิมรู้สึกว่าในยุคตอนนี้เราพูดถึงเรื่องความสำคัญของทักษะมากพอแล้ว แต่สิ่งที่มันอยู่ในเราอ่ะไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่กันดารแค่ไหนอ่ะสิ่งนี้จะอยู่กับเราตลอด
ครับ
เราจะไม่กลัวอะไรเลยกับการเปลี่ยนแปลงใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นนะคำว่าเปลี่ยนอ่ะมันทำให้คนเกิดความกลัวอะไรบางอย่างกับตัวเอง ซึ่งจริงๆมันแปลกมาก เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ตลอดอยู่แล้วหรอไอสิ่งที่เรียกว่า
อืม
New Normal หรือสิ่งที่มันกำลังเปลี่ยนไปอ่ะมันเป็นเรื่องปกติมากสวัสดีค่ะ อิม พชร สูงเด่นนะคะ ผู้เขียนหนังสือ Change from Within ค่ะ แล้วก็เป็นรองบรรณาธิการของสื่อในเครือ daypoets ค่ะ นอกจากนั้นก็ทำงานเขียนงานแปลพยายามจะให้สองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำต่อเนื่องในชีวิตให้ได้มากที่สุดค่ะอิมว่าเวลาคนพูดถึงคำว่าจุดเปลี่ยนคนมักจะคิดว่ามันต้องเป็นอะไรที่มันแบบเปลี่ยนจากซ้ายเป็นขวา
อืม
หรือมันมีการที่มันแบบเปลี่ยนไปทันที
อืม
แต่เอาจริงๆคำว่าเปลี่ยนในชีวิตอะมันไม่ได้เป็นอะไรที่มันเกิดขึ้นกระทันหันอะมันเหมือนกับกระบวนการอย่างต่อเนื่องมากกว่า
อืม ครับ อืม
แล้วรู้ตัวอีกทีเราแทบไม่รู้ตัวแล้วด้วยซ้ำว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นไปแล้ว
อา อืม
ในหนังสือมันมีพูดถึงประวัติเนาะว่าเอ่อเกิดและโตที่คลองเตยมาก่อน เป็นช่วงเวลาไม่นานของชีวิต แต่ที่มันส่งผลคือพ่อเป็นคนที่พากลับไปในพื้นที่นั้นตลอดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็ทำให้เรายังได้คอนเน็กหรือว่ายังได้รู้จักกับคนที่อยู่ในพื้นที่นั้นอยู่
อืม อื
สิ่งที่มันเห็นตลอดเลยคือมันมีจุดที่มันคุณภาพชีวิตมันต่างกันอย่างชัดเจน
ม
เวลาแบบมีคนพูดว่าเฮ้ยเราเรียนดีหรืออะไรก็ตามอย่างมันเป็นเพราะว่าเราจริงๆหรอ แล้วก็ด้วยวัฒนธรรมเราเนาะที่ชอบมีการแบบปิดป้ายประกาศเด็กเรียนดีต่างๆนานา
อืม อาๆ
การที่เราเปรียบเทียบสองสภาพแวดล้อมที่เราเติบโตมา มันเห็นเลยว่ามันไม่ใช่เพราะเราอะ
อืม
แต่มันคือสภาพแวดล้อมที่มันไล่ล้อมเราอยู่อะ
อาครับ
ฉะนั้นคนยุคนี้มันพูดถึงคำว่าสิทธิกันเยอะอะแบบถ้าเราได้อภิสิทธิ์อะไรบางอย่างเราว่าอีกสิ่งที่สำคัญมากก็คือหน้าที่ในการส่งอะไรกลับคืนไป นั่นน่าจะเรียกว่าเป็นกระบวนการที่เชฟตัวเอง ถ้าพูดในเชิงเหตุการณ์ เช่นการไปเรียนต่อ พอเราเปลี่ยนสภาพแวดล้อมอย่างชัดเจนเนาะถึงจะเห็นว่าไอ้ที่เคยเป็นมา มันไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นก็ได้
ครับ
ฉะนั้นพอสภาพแวดล้อมมันเปลี่ยน มันก็เกิดคำถามใหม่ๆกับตัวเอง แล้วมันก็เริ่มเปลี่ยนความคิดบางอย่างเนี่ยค่ะ เวลาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงอะแล้วเรารู้สึกว่าเราต้องปรับตัว
ครับ
สังเกตดูเรามักจะพูดถึงการขวนขวายออกไปข้างนอก
อืม
เช่นการต้องเรียนรู้ทักษะเพิ่มเติม อัปเดต skill ใหม่ๆ ไปอ่าน
อืม
content หาหนังสืออะไรบางอย่างเพื่อมาเพิ่มความรู้ให้กับตัวเอง แต่มันมีหนังสือเล่มนึงค่ะที่ว่ามันก็เปลี่ยนความคิดของอิมเรื่องนี้ไปค่อนข้างเยอะ หนังสือเล่มนี้ชื่อว่า The Art of Getting Lost คือเหมือนเวลาจะหลงทางอะไรบางอย่าง ฉันจะไปไม่ถูก ฉันขาด direction แต่ในหนังสือเล่มนี้บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะมนุษย์ทุกคนอ่ะมีสัญชาตญาณในการ navigate ก็คือในการหาทางของตัวเองอยู่เสมอ
ครับ
แต่ว่าด้วยยุคสมัยนี้เนาะแล้วแบบเราก็เติบโตมาในยุคที่แบบเทคโนโลยีมันพร้อมแล้ว อิมยังเคยทันยุคที่เราใช้ map ที่เป็นแบบมือเป็นออฟไลน์อยู่บ้าง ด้วยการมาถึงของ จี พี เอส Google Map อะไรต่างๆอ่ะโดยไม่ทันรู้ตัวเราแบบแทบจะอ่าน
ครับ อืม
map มืออย่างนั้นอ่ะไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
อา
คือก็พึ่ง Google Map กันอย่างเงี้ยโดยตลอดจนเส้นทางเดิมบางทีเราก็จำไม่ได้แล้วด้วยซ้ำถ้าเราไม่ถือมือถือว่ามันจะไปยังไงต่อไอการที่เราพึ่งกับเครื่องมือต่างๆภายนอกเยอะ
อืม
มันทำให้เราสูญเสียไอศักยภาพที่มันเป็นศักยภาพความเป็นมนุษย์ขั้นพื้นฐานของเราอะไป
อืม ครับ
ทั้งที่จริงๆไอ้คำว่าเซนส์หรือสัญชาตญาณเป็นเรื่องธรรมชาติมากๆที่มนุษย์อะเก็บไว้ในตัวเองอยู่เสมอ
ครับ อืม
เก็บไว้ตั้งแต่แบบตั้งแต่เราเป็นเด็กที่เราเรียนรู้แบบเรารู้ว่าล้มแบบนี้เราจะเจ็บแล้วเราจะไม่ทำอย่างนั้น
อาครับ
หรือว่าทำแบบนี้แล้วมันจะไม่ส่งผลดีเราเก็บประสบการณ์แบบนั้นมาโดยตลอดเสมอมันมากกว่าการเก็บในต้นทุนในช่วงระยะเวลาชีวิตของเราด้วยนะเพียงแค่ว่าด้วยโลกตอนนี้ที่มันมีอะไรหลายๆอย่างทำให้เรามักจะคิดว่าเฮ้ยเราอะต้องพึ่งข้างนอกตลอดเวลา
อะฮะ ครับ
แล้วไอ้การพึ่งข้างนอกมันจะทำให้เราเกิดความกังวลว่าเรารู้สึกว่าเราเก็บเกี่ยวได้ไม่พอเรามีความรู้ไม่พอเรามีทักษะไม่พอมันทำให้การเปลี่ยนแปลงมันเลยมีความรู้สึกว่าฉันจะไม่พร้อมอยู่ตลอดอะ
อืม ๆ อาๆครับ
แต่ถ้าคุณแค่ลองมองว่าจริงๆแล้วอะเราอะมีสัญชาตญาณในการปรับตัวอย่างเงี้ยเราจะเริ่มรู้สึกว่าวางใจในชีวิตได้เลยนะและไม่ว่ายังไงชีวิตเราจะปลอดภัยลองอยู่กับตัวเองสักพักอะค่ะหาคำตอบจากสัญชาตญาณบางอย่างอย่าดูถูกคำว่าเซนส์คือเวลาอิมพูดอย่างนี้เนาะไม่ได้จะมีการบอกว่าอันใดดีอันใดไม่ดี
อืม อืมๆ
จะบอกว่าทุกอย่างมันสำคัญทั้งนั้นเพียงแค่ว่าอิมรู้สึกว่าในยุคตอนนี้เราพูดถึงเรื่องความสำคัญของทักษะมากมากมากพอแล้วถ้าวันหนึ่งเราแบบไม่มีสัญญาณขึ้นมาเราก็ตายแล้วนะ
อา ครับ อืม
แต่สิ่งที่มันอยู่ในเราอ่ะไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่กันดารแค่ไหนอ่ะไม่มีคนที่เราพึ่งได้อีกแล้วขนาดไหนอ่ะสิ่งนี้จะอยู่กับเราตลอดและถ้าเราไว้ใจตรงนี้มากๆนะเราจะไม่กลัวอะไรเลยกับการเปลี่ยนแปลงใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นนะคะ
ครับ อืม อา ครับ
ไม่ว่าจะโควิดหรือวิกฤตไหนๆก็ตามคือสิ่งที่เป็นความเชื่อขั้นพื้นฐานน่ะไม่ว่าอะไรที่จะเกิดเป็นปรากฏการณ์ภายนอก
ครับ
มันเป็นไปอย่างนั้นสิ่งเดียวที่อิมกำหนดได้ในชีวิตอิมเองคือท่าทีของอิมที่มีต่อมันช่วงแรกอ่ะมันมีความวิตกกังวลกับมันอยู่เยอะและก็แทบจะเรียกได้ว่าโควิดอ่ะกลายเป็นหนึ่งในสิ่งที่ถูกด่าเยอะที่สุดในปี
อืม
สองพันยี่สิบอ่ะ คือทุกคนด่ากับมันนึกออกไหมแบบคนทำงานก็ต้องไปตอกบัตรอยู่อย่างนั้นแหละ ท้องถนนมันก็มีรถติดอยู่อย่างนั้นแหละ
อา อา
เราเคยพูดกันอยู่อย่างนี้ตลอดว่ามันเป็นสภาวะปกติที่
ครับ
ไม่มีทางยังไงมันก็ไม่เปลี่ยน อันนี้ไม่ใช่หรอที่มันเป็นโอกาสที่เราจะแบบ set zero เพราะเราได้เห็นแล้วว่ามันไม่จำเป็นอย่างนั้นก็ได้
ครับ
มันไม่มีโอกาสไหนที่จะดีกว่านี้แล้วนะ ในการที่เราจะแบบ set zero แล้วสร้างสิ่งใหม่ที่เราต้องการให้เกิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องรูปแบบการทำงานที่มันเปลี่ยนไป
อืมครับ อา
หรือรูปแบบความสัมพันธ์ที่มันเปลี่ยนไป หรือแม้กระทั่งกับตัวเราเองที่ก็เป็นพนักงานออฟฟิศคนหนึ่งเนาะ
ครับ ครับ
คนทำงานหลายคนนะพยายามหาช่องทางที่เราจะรู้สึกว่าเราจะมีบทบาทในการกำหนดทิศทางบางอย่างของบริษัทได้อยู่แล้วโดยเฉพาะคนทำงานรุ่นใหม่ที่มี
อืม ครับ ๆ
ความคิดสร้างสรรค์เยอะมีไอเดียเยอะ แต่หลายครั้งอะทุกอย่างมันถูกกำหนดมาแล้ว แต่อันเนี้ยเป็นโอกาสที่ทุกอย่างมันพร้อมเปลี่ยน ทุกอย่างมันต้องปรับ
อืม
เพราะสิ่งเดียวที่มันทำได้ก็คือท่าทีของเราที่มีต่อมัน แล้วเราสามารถใช้โอกาสเนี้ยที่มันแบบต้องเปลี่ยนทุกอย่างอะทำในสิ่งที่เรารอคอยอยากจะทำมาโดยตลอดได้ไหมต่อให้ไม่มีโควิดนะ
ครับ อืม
remote working work from home หรือ flexible hours ก็คือการทำงานที่มันยืดหยุ่นมากขึ้น
ที่ยืดหยุ่น ครับ
จะเป็นสิ่งที่ไม่ว่าจะยังไงก็จะเกิดขึ้น
ครับ
เพียงแค่โควิดอะไปเร่งให้มันเกิดขึ้นเร็วมากขึ้น แล้วก็ทำให้เห็นว่าเฮ้ยข้อดีของมันคืออย่างนี้ว่ามันไม่ได้แปลว่าทำงานที่บ้านดีกว่าทำงานออฟฟิศหรือออฟฟิศดีกว่าที่บ้าน
อืม ครับ อา ครับ
อิมว่ามันคือการยืดหยุ่นเลือกได้ว่าในบริบทไหนเราจะต้องทำงานที่บ้าน
ครับ
บริบทไหนเราต้องทำงานออฟฟิศ
อืม
ตอนเนี้ยมันมีคนพูดกันเยอะเนาะเรื่องงานวิจัยต่างๆ โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ที่สามารถเลือกได้ คนรุ่นใหม่ที่มีศักยภาพ
ครับ
สิ่งที่เขาต้องการจากที่ทำงาน มันคือรูปแบบการกำหนดออกแบบชีวิตของเขาเองได้ รูปแบบการทำงานที่มันสอดคล้องกับไลฟ์สไตล์ของเขาหรือวิถีชีวิตตัวตนที่เขาเป็นเขามีบทบาทหนึ่งในการร่วมออกแบบงานนั้นอย่างแท้จริง
อืม ครับ ครับ ครับครับ
ฉะนั้นอิมรู้สึกว่าต่อให้องค์กรไม่พร้อมที่จะรับไอ้คำว่า work from home อะ
อืม
ความต้องการของคนรุ่นใหม่ก็จะผลักดันให้องค์กรต้องค่อยๆปรับมาสู่สิ่งนี้อยู่ดี
อื
เพราะว่า
ม ๆ ๆ
ทุกๆองค์กรยังไงก็ต้องการ top talent ถูกไหมคะ ถ้าองค์กรต้องการคนที่มีศักยภาพ เราก็ต้องน้อมรับกับความต้องการของเขาเหมือนกัน
ครับ อืม
อืมคือไม่ว่าจะยังไงมันก็เกิดขึ้นอยู่แล้ว อันนี้มันแค่แบบเร่งให้มันเร็วขึ้นเท่านั้นเอง
อา
คำว่าเปลี่ยนน่ะ มันทำให้คนเกิดความกลัวอะไรบางอย่างกับตัวเอง ซึ่งจริงๆมันแปลกมาก เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ตลอดอยู่แล้วหรอไอสิ่งที่เรียกว่า
อืม
New Normal หรือสิ่งที่มันกำลังเปลี่ยนไปอ่ะ มันเป็นเรื่องปกติมาก มันไม่ได้เป็นเรื่องแปลกอะไร ขั้นแรกเลยอ่ะ แค่มุมมองของเราที่มีต่อคำคำนี้ค่ะ ที่ไม่ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยเปลี่ยนแล้วมันจะต้องมีอะไรแบบคอขาดบาดตาย คือเข้าใจเนาะที่เขาบอกว่าความกลัวมันมาจากความไม่รู้
อืม
แล้วทุกๆทุกๆครั้งของการเปลี่ยนมันก็คือการ
อา
เผชิญหน้าไปกับความไม่รู้อยู่ข้างหน้านั่นแหละ
ครับ
ถ้ามองมันว่ามันเป็นแค่เป็นสภาวะปกติที่กำลังไปเคลื่อนไปข้างหน้า
ครับ
ก็แค่สนุกกับสิ่งที่ไม่รู้ เหมือนกับเด็กอะค่ะ
อืม
สังเกตว่าเด็กเนี่ยเวลาเจอสิ่งที่ไม่รู้อะเด็กจะไม่ตกใจ
ครับ
แต่เด็กจะสนุก เด็กจะรู้สึกว่าโอ้อันนี้สิ่งใหม่วิชาใหม่หนังสือเล่มใหม่ของเล่นใหม่ที่ไม่เคยเจอ
อืมอือ ๆ แต่อะไรงี้ครับ ครับ
มันสนุกด้วยซ้ำกับสิ่งที่เราไม่รู้อยู่ข้างหน้า
ครับ
มันจะเป็นยังไงนะ เราจะทำยังไงกับมันได้หรือเปล่า
อืม
แต่ส่วนที่สองนอกจากมุมมองต่อความสนุกคือการไม่ปล่อยให้ไหลไปแล้วให้โลกเป็นคน control อะค่ะ
อ๋อ
คือ เวลาขับรถมันมีสองเบาะเนาะ มันมีเบาะที่เป็นคนขับกับเบาะที่เป็นคนนั่ง
ครับ ครับ
ถ้าเรารู้สึกว่าโลกมันไหลไปแล้วเราเป็นคนนั่งอะเราจะรู้สึกไม่แน่ใจ คนขับมันจะพาเราไปไหนสมมติว่าขับรถอยู่กับแฟนอย่างเงี้ย เราอยากจะเลี้ยวขวาแต่แฟนเลี้ยวซ้ายเราก็จะมีความแบบไปขวาสิไปขวาสิ
อือ ๆ ๆ
ฉะนั้นอย่าไปนั่งบนเบาะคนข้างๆค่ะ เอาตัวเองมาอยู่ในเบาะคนที่เป็นสภาวะคนขับอยู่เสมอ
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเกิดการเปลี่ยนอะไรขึ้นขอให้แน่ใจว่าเราเป็นผู้กำหนดในสิ่งนั้น
ครับ
แล้วมันก็จะรู้สึกว่าโอเค อย่างน้อยมันคือทางที่เราเลือก พยายามเอาตัวเองให้มันตื่นตัวตลอดในการที่เราจะเป็นคนกำหนดเอง
ครับ อืม
อยากจะบอกว่ากระบวนการตอนที่ทำอ่ะ ความยากอย่างหนึ่งคือเลือกไม่ได้กับหลายๆตัว <laughs> คือมันมี list เลยนะแบบ A ก็มีอีกหลาย choice B ก็มีอีกหลาย choice แล้วบางครั้งมันก็มีความทับซ้อนกันอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ฉะนั้นตอนที่เลือกมา มันไม่ได้เป็นเพราะว่าตัวอักษรนั้นอะดีที่สุดใน rank ของตัวอักษรนั้น แต่มันหลากหลายที่สุดเมื่อครอบคลุม A ถึง Z ถ้าถามว่าชอบอันไหนมากที่สุด แต่ละอันมันมีความหมายในแต่ละอันเนาะ แต่ว่าคำแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวคือตัว M คือ momentum แต่เรารู้สึกว่าคำนี้มันมีความหมายเยอะทั้งในเชิงการกระทำและทำให้เรารู้สึกไว้ใจกับอะไรบางอย่าง
อืม ครับ อืม
ถามว่ามันเป็นเชิงการกระทำยังไง ต้องอ้างอิงกับพี่แท็บลวิทย์เนาะเขาก็เล่าให้ฟังว่าในการที่จะส่งกระสวยอวกาศไปเนี่ย ช่วงจังหวะ หนึ่ง กิโลเมตรแรกอ่ะ มันใช้พลังงานเชื้อเพลิงของการส่งกระสวยอวกาศอ่ะ
อืม
แทบจะเกือบครึ่งหนึ่งของพลังงานทั้งหมด
อืม
หลักฟิสิกส์อันเนี้ยมันไม่ใช่เป็นจริงแค่เฉพาะเรื่องของการส่งยานอวกาศออกนอกโลกหรอก
ครับ ครับ
แต่ว่าในทุกๆการกระทำสิ่งใหม่ในชีวิตของเราอะสังเกตว่ามันต้องใช้พลังงานที่มันมากกว่าเดิมเสมอ
ครับ
เช่นเราตั้งมั่นว่าเราจะเขียนหนังสือบางเล่มเนี่ย
ครับ ครับ
ก้าวแรกของการแบบวันเนี้ยจะเปิดคอมมาแล้วแบบ
อืม ๆ
เอาให้ได้สักบทหนึ่งนะ
ครับ
มันยากเสมอ แต่ว่าถ้าทำอย่างนี้ไปต่อเนื่องค่อยๆแบบฝืนความฝืดของมันนะคะ อยู่กับมันไปทำไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งมันจะง่าย
อา
ทุกๆการกระทำที่มันยากอะสุดท้ายมันจะทำให้ชีวิตง่าย
ครับ อืม
momentum อะเป็นคำหนึ่งที่ represent คำนี้ แล้วถามว่าสิ่งหนึ่งที่มันต่อเนื่องจากการกระทำที่มันเกิดขึ้นคืออะไร
อืม
มันทำให้ผลความเร็วความแรงของมันหลังจากนั้นนะคะ คุณภาพของมันมันมันยกกำลังหลายเท่าฉะนั้นคำว่า
อืม
momentum มันคืออย่างนั้นเลยค่ะ ที่ตอนนั้นก็ลังเลว่าจะใส่คำนี้ไหม แต่สุดท้ายก็ไม่ได้สายไปคำว่า overview effect ก็คือเป็นการมองอะไรที่มันเป็นในเชิงภาพรวม แต่มันมีนักคิดคนหนึ่งคือไซมอนซินิกเขาพูดถึง
อา ครับ
concept ที่ชื่อว่า infinite game เกมอนันต์คือพยายามมองอะไรที่มันเป็นภาพกว้าง
ครับ
การสูญเสียบางอย่างอาจจะทำให้เราได้บางอย่างในระยะยาวก็ได้
อืม
คือเรารู้สึกว่าปีนี้คนกังวลเรารู้สึกซึมเศร้ากับมันเยอะ
ครับ
เพราะมันมีความสูญเสียเยอะที่เกิดขึ้นในปีนี้แต่อยากให้ลองมองในภาพกว้างว่าแล้วอะไรล่ะที่เราทำในปีนี้ที่มันน่าจะเป็นตัวกำหนดจุดเปลี่ยนในปีต่อๆไป
ครับ อือ ๆ ๆ
ซึ่งการจะไปสู่
อืม
overview effect ที่เราปรารถนาได้อะก็ต้องมาจากการทำ momentum อย่างเงี้ยในทุกๆวันให้มันเกิดขึ้น
ครับ อ๋อครับ
อืม
อย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Amarinbooks